หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อปีใหม่จ้ะ
ปีใหม่อยู่จังหวัดอะไรนะเนี่ย
จังหวัดอ่างทองจ้ะ
โอเค ก็ปีใหม่ ปีใหม่อยู่ ปีใหม่อายุเท่าไหร่แล้วนะกี่ขวบเออแล้วอยู่ปไหน
อายุ9 ขวบป.3 จ้ะ
อ๋อปสามจ้ะนะ แล้วเคยนั่งสมาธิยังอ่ะปกติ
ยังจ้ะ
อ๋อยังไม่เคยเห็นอะไรใช่ปะหลับตายังไม่เคยเห็นอะไรใช่ปะ
จ้ะ
แล้วปีใหม่เชื่อไหมว่าคนเราสามารถหลับตาแล้วไปเที่ยวสวรรค์นรกได้เนี่ยปีใหม่เชื่อไหม
เชื่อไหมไม่เคยเชื่อไหม เชื่อได้ยังไงเรายังไม่เคยเลย
ใช่โอเคไม่เป็นไรแล้วปีใหม่คิดว่าครั้งปีใหม่นั่งครั้งเนี้ยปีใหม่จะสามารถ ถอดจิตไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้ไหมหรือไปเที่ยวนรกสวรรค์ได้ไหม ปีใหม่คิดว่าปีใหม่จะทำได้ไหม
อาจารย์ถามว่าปีใหม่อ่ะจะทำได้ไหม จะถอดจิตไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้ไหมถ้าเรานั่งสมาธิอ่ะ
ปีใหม่ ปีใหม่คิดว่าปีใหม่จะทำได้ไหมมีความเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์ ปีใหม่รู้ไหมว่าลุงเป็นคนที่สอนเด็กๆไปเที่ยวนรกสวรรค์ประจำอ่ะ แต่ปีใหม่ แต่ถ้าเกิดมีใครมาบอกปีใหม่อย่างเงี้ยปีใหม่จะเชื่อไหมว่า มันจะเป็นจริงได้ไหมอืม อืมปีใหม่คิดว่าปีใหม่จะทำได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ปีใหม่คิดว่าปีใหม่จะทำไหมปีใหม่คิดว่า สมมุติถ้าถอดจิตไปได้ไปเที่ยวทั่วโลกได้เนี่ยปีใหม่อยากไปเที่ยวไหน
อยากไปเที่ยวไหน ไม่รู้จะไปไหนเพราะเด็กไม่เคยไปไหนเลยค่ะ
ไม่แล้วพวกรู้จักเกาหลีพวกญี่ปุ่นไหม
เกาหลีญี่ปุ่นไม่รู้จักจ้ะ
ไม่แล้วรู้จักพวกแบ็คพิงค์ไหม
การ์ตูนรู้จักไม่มีทีวีดูไหมลูก
แต่หนูไม่ได้ดูการ์ตูน
อ๋อ
แล้วรู้จักประเทศอะไรบ้างอ่ะหนูรู้จักประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศ
อยากไปที่ไหนมั่ง อยากไปที่ไหนบอกเขา ต่างประเทศอ่ะ อยากไปเมืองหิมะ
เอาอย่างนี้ไอ้พวก
บอกอาจารย์
เมืองหิมะ
อ๋อเมืองหิมะแล้วเมืองไทยอ่ะเมืองไทยรู้จักดาราคนไหน
รู้จักดาราคนไหน
รู้จักแต้วป่ะ
ดารารู้จักไหม
รู้จักแต้วไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต้วเหรอ อ้าวหนูรู้จักดาราคนไหนบ้างอ่ะ
รู้จักปะ ที่เป็นดูหนังดูดาราดูทีวีละครอ่ะรู้จักไหม เคยไหม ใครอ่ะบอก พูดดังๆ ดาราที่เราชอบอ่ะนักร้องก็ได้ นักร้องก็ได้ที่เราชอบอ่ะ
นักร้อง
เราชอบใครดาราเราชอบใครบอกให้อาจารย์ฟังสักคน ไม่เคยเห็นเลยเหรอไม่เคยรู้จักดาราเลยเหรอ ไม่เคยรู้จักเลยอาจารย์
เอา ไอ้พวกแต้วกับยาย่าไม่รู้จักเหรอ
จากอะไรใหญ่ จาก ใครนะดังๆอ่ะ
รู้จักณเดชน์ไหมณเดชน์
จากปะณเดชน์ก็ไม่รู้จัก
โอ้ย เอาแล้วรู้จักไอ้พวกผู้ประกาศข่าวไหมคนไหนอ่านข่าวไอ้พวกสรยุทธ์รู้จักไหม
ดูทีวีรู้จักใครมั้ง
รู้จัก
ทีวีอ่ะในทีวีรู้จัก
เอางั้นเอาสุดท้ายรู้จักบิ๊กตู่ป่ะ
จากประธานนายกรัฐมนตรีไหม จากลุงประยุทธ์ไหมลุงตู่อ่ะ โอ้ยไม่รู้จักอะไรเลยเหรอ อ้ำพัชราภารู้จักไหมพี่อ้ำอ่ะ
เนี่ย
นางเอกละครอ่ะพี่อ้ำอ่ะ
เอางี้ดีกว่าหนูรู้จักใครบ้างอะหนูบอกมาดีกว่าหนูรู้จักใครบ้าง
ที่ดูทีวีรู้จักใคร
ไม่ต้องทีวีก็ได้อะเป็นคนในจังหวัดในหมู่ในญาติเราอะหนูรู้จักใครอะ
ไม่ออกบ้านไปไหนเลยอาจารย์
นะ
เด็กน่าสงสารเนี่ย
อะ
เด็กไม่ออกบ้านเลยอ่ะไม่ออกไปไหน
โอเค เอาแล้วรู้จัก ดาราไม่รู้จักใช่ป่ะ แล้วรู้จัก คนที่เป็นญาติหนูอะหนูรู้จักใครอะ
รู้จักใคร รักปู่ไหมปู่อ่ะ อยากไปหาปู่ไหม เขารักปู่เขาอยากไปหาปู่อาจารย์
ปู่เขาอยู่จังหวัดเดียวกันไหมหรือเขาอยู่คนละจังหวัด
อยู่คนละจังหวัดจ้ะ
จังหวัดอะไรปู่
จังหวัดสุรินทร์จ้ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองแวะไปดูสุรินทร์อ่ะลองดูว่าหนูคิดว่าหนูจะไปได้ไหมหนูจะถอดจิตไปหาปู่ที่สุรินทร์ได้ไหม
ว่าตัวเองทำได้ไหม ต้องลองดูนะ
อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เอาแล้วโอเคไม่เป็นไร หนูยังไม่เชื่อมั่นเพราะวิธีการนะอีกข้อหนึ่งหนูจะพูดจริงไหมหนูห้ามพูดโกหกได้ไหม
ห้ามโกหกนะ อยู่กับอาจารย์สัญญาว่าจะไม่โกหก
โอเคงั้นก็เริ่มเลย
นั่งสมาธินี่ต้องนั่งอย่างนี้
หนูปีใหม่นะโอเค ปีใหม่หลับตาหลับตาเบาๆเดี๋ยวลุงนำนะ ห้า ปีใหม่เห็นโลกยัง
เห็นแล้วจ้ะ
ปีใหม่เห็นไหมไอ้ธงหัวของโลกมันจะเป็นขาวๆเห็นไหมมันจะเป็นพวกขั้วโลกเหนือ เห็นไหม ปีใหม่จะเห็นไหมข้างบนโลกไอ้ตรงหัวจุกของโลกไอ้ตรงข้างบนโลกมันจะเป็นขั้วโลกเหนือเห็นไหมมันจะเป็นสีขาวๆอ่ะ ปีใหม่เห็นยังขั้วโลกเหนือ
เห็นแล้วจ้ะ
ปีใหม่ขอผู้เจ้าไปเที่ยวขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกเหนือมันมีสัตว์อะไรนะที่มันเป็น มันมีสัตว์อะไรนะตัวขาวๆอ่ะ
หมี
ใช่
ขาว
หมีขาวอ้าวปีใหม่ขอผู้เจ้าไปหาหมีขาวหน่อยดูเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะดูว่ามี ปีใหม่ไปเห็นสามารถไปเห็นหมีขาวได้ไหมโอเค1 2 3 4 5ปีใหม่เจอยัง
เจอแล้วจ้ะ
ปีใหม่เจอหมีขาวกี่ตัว
ตัวเดียวจ้ะ
ตัวเดียวปีใหม่เห็นชัดไหม
ชัดจ้ะ
ชัดไอหมีตัวนี้มันเป็นหมีตัวเล็กหรือหมีตัวใหญ่
มีตัวเล็กจ้ะ
อ้าวตัวเล็กแล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะดูดิ
แม่ออกไปหากินให้ลูก
โอเคงั้นถ้าเป็นหมีตัวเล็ก ปีใหม่ไปกระโดด ขี่หลังมันได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะมันตัวเล็กกว่าปีใหม่หรือมันตัวใหญ่กว่าปีใหม่
ตัวเล็กกว่า
งั้นก็ไปกอดข้างหน้าไปกอดมันก็พออ่ะไปกอดได้ไหม เอากอดมันได้ไหม
ได้จ้ะ
แล้วขนมันเป็นยังไงบ้างอ่ะขนมันเป็นไง
นุ่มๆ
เนี่ยแล้วปีใหม่ลองหายใจที่นู่นอากาศเย็นไหม
เย็นจ้ะ
โอเค อันนี้ปีใหม่ได้เห็น นี่ไอ้นี้เป็นครั้งแรกที่ปีใหม่ได้เห็นหมีขาวใช่ไหม ใช่ป่ะ และไอ้ลูกหมีมันกำลังทำอะไรอยู่นะ
จ้ะ
ลูกหมีมันกำลังทำอะไรอยู่
มันกำลัง นอนเล่น
เอาเนี่ย มันดุเปล่า
ไม่ดุ
โอเคงั้นปีใหม่ไปแยงเขี้ยวมันดิไปแยงปากมันดูดิทำได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ก็ลองดูดิฟันมันเป็นยังไงฟันมันแหลมไหม
ไม่แหลมจ้ะ
เอาเนี่ย
แหลมพอดี
เนี่ยเอาแล้วดูอุ้งมือมันดิอุ้งมือมันมีเล็บดีป่ะ
ดี
ปีใหม่อธิษฐานนะขอให้แม่มันหาของกินมาให้มันได้ นะอย่าให้ขอให้มันมีของกินดีๆนะ ไอ้หมีตัวนี้มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
อ๋อไอ้ลูกหมีนี่ตัวเมียใช่ไหม อืม ปีใหม่ขอเอาบุญให้หมีด้วยเอาบุญให้หมีแล้วให้แม่มันหาของกินมาให้ได้ให้แม่มันโชคให้แม่มันปลอดภัยด้วยนะ โอเคของกินนี่เป็น ของกินก็ขอให้เป็นในพวกปลาพวกอะไรนะอย่าไปเป็นคนแล้วกันนะ <laughs> โอเคอ่ะ มีปีใหม่ลองมองรอบๆดิเป็นไงบ้าง
สดใส
หายใจแล้วเย็นไหม
เย็น
แล้วเวลาเดินไปเนี่ย เพิ่งรู้สึกไหมหิมะเป็นยังไงรู้สึกได้ยังหิมะเป็นยังไง ไอ้ยพื้นมันเป็นน้ำแข็งหรือพื้นมันเป็นน้ำแข็งหรือพื้นมันเป็นหิมะ
เป็นหิมะ
โอเคนี่เป็นการเห็นหิมะครั้งแรกไหม
เห็น
ไม่ไปหนูรู้สึกถึงหิมะครั้งแรกไหม
เคย
แล้วรู้สึกหนาวไหม
หนาว
ปีใหม่ตกลงสรุปนี่คือปีใหม่คิดปีใหม่รู้สึกว่า ปีใหม่คิดว่าตัวเองได้ไปเที่ยวยัง
จะไปแล้ว
ไม่ ปีใหม่คิดว่าตัวเองได้เที่ยวตอนนี้ปีใหม่ ได้ปีใหม่รู้สึกได้ไหมว่าตัวปีใหม่ตอนนี้อยู่ขั้วโลกเหนือ
รู้สึก
รู้สึกใช่ไหม เห็นชัดใช่ไหมเห็นทุกอย่างชัดใช่ไหม
ชัด
มองไปรอบๆดิมันมีอะไรมีต้นไม้ไหม มีป่ามีเขามีบ้านคนไหมดูดิมันเป็นอะไรบ้าง
มีภูเขา มีบ้าน
บ้านใครอ่ะ
ต้นไม้
หนูไปดูบ้านดิไปดูในบ้านดิบ้านมีใครอยู่ไปดูดิ
บ้าน ไม่มี
โอเคเอางี้อีกข้อหนึ่งหนูขอพระพุทธเจ้าเริ่มเหาะดีกว่าไปเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5หนูขอเหาะนะหนูไปเหาะวนรอบภูเขานะดูว่าหนูเหาะได้ไหม1 2 3 4 5ตกลงปีใหม่เหาะได้ยัง
ขอได้แล้ว
โอเค เหาะไปนะลุงให้ปีใหม่ไปวนรอบภูเขานะแล้วปีใหม่ลองมองดูว่าข้างล่างมีอะไรบ้างมีบ้านคนไหมมีคนอยู่ไหมนะหนึ่งเดี๋ยวลุงนับนะ1 ถึง 5ปีใหม่ไปวนดูนะ1 2 3 4 5ปีใหม่ไปเหาะได้ไปวนปีใหม่ทำอะไรอยู่อะตอนนี้
อืม ดู เดินวนรอบ ดู เห็นอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วเห็นอะไรบ้างอ่ะเราก็บอกมาดิ
เห็นบ้าน
เนี่ยบ้านนี้มีคนอยู่ไหม
บ้าน มี
เอาลงไปดูดิลงไปดูบ้านนี้มีคนอยู่มีใครอยู่ไปดูหน่อย บ้านเป็นไม้ใช่ไหมหรือเป็นปูน
เป็นไม้
โอเค แล้วเข้าไปเจออะไรเห็นอะไรบ้างอ่ะบรรยายมา เอาเข้าไปยังเร็วหน่อย
มีกี่คนมีคน
สองคน
มีสองคนเป็นใครเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อันแน่แล้วผู้หญิงผู้ใคร ผู้ชายเป็นกับผู้ชายกับผู้หญิงเป็นคนหนุ่มสาวหรือเป็นคนแก่
คนแก่
อ๋อแน่ผู้ชายก็แก่ผู้หญิงก็แก่เหรอ
จ้ะ
แล้วเขาเป็นฝรั่งใช่ไหม
เป็นฝรั่ง
โอ้ตกลงอีกข้อหนึ่งเขา กำลังทำอะไรอยู่ผู้ชายกำลังผู้หญิงทำอะไรอยู่ผู้ชายทำอะไรอยู่
ผู้ชายกำลังก่อไฟ ผู้หญิงกำลังทำกับข้าว
ไปดูดิเขาทำกับข้าวอะไร เห็นแล้วยัง
เห็นแล้วจ้ะ
เห็นใครอ่ะ
เห็น ปู่ย่า
วันนี้ปู่ใส่เสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร
ปู่ใส่เสื้อสีฟ้า กางเกงสีน้ำตาล
โอเคแล้วย่าใส่เสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร
ใส่เสื้อสีเหลือง กางเกงเป็น สีส้ม
เห็นชัดไหม
ชัด
เอาเข้าไปกอดเลยจะไปกอดใคร
กอดโบ
นะกอดได้ไหม
ได้
เนี่ยเอาแล้วปีใหม่เห็นปู่ชัดไหม
ชัด
แล้วไปกอดนี่เหมือนปีใหม่ไปกอดจริงไหมรู้สึกเหมือนไปปีใหม่ไปกอดจริงไหม
เหมือน
เหมือนเลยแล้วแต่ปู่ไม่เห็นหนูปู่ไม่เห็นหนูใช่ไหม
ไม่เห็น
แล้วปู่กำลังทำอะไรอยู่ ปู่ย่าทำอะไรอยู่
ปู่ กำลัง ปู่กำลัง กวาดบ้าน
แล้วย่าล่ะ
ย่า ทำกับข้าว
เนี่ยวันนี้ย่าทำกับข้าวอะไรไปดูดิ ฮะ ย่าทำกับข้าวอะไร
ผัดบวบกิน
อ๋อเนี่ยน่ากินไหมอีกข้อหนึ่งบ้านปู่มีพวกผีไหมมีพวกเจ้าที่กับผีไหม ดูดิ
ไม่มี
ดูแถวนั้นนี่มีเจ้าที่กับผีไหมเรียกมาคุยหน่อยถ้ามีนะ
ไม่มี
ไม่มีงั้นเอาบุญให้ปู่กับย่านะ เป็นไงดีใจไหมได้ไปหาปู่ย่าเนี่ยดีใจไหม
ดีใจ
เนี่ยเอาบุญให้ปู่ย่านะ อีกข้อหนึ่งหนูกราบพุทธเจ้าดิว่าแม่น้ำโขงอ่ะหนูรู้จักไหมแม่น้ำโขงอ่ะ
แม่น้ำโขง
พวกเขาบอกมีพญานาคอยู่แม่น้ำโขงอ่ะหนูแวะไปดูได้ป่ะเผื่อเจอพญานาคไป
ไปดู
เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะหนูไปแม่น้ำหนูบอกว่าหนูกราบพุทธเจ้าว่าขอไปดูแม่น้ำที่มันมีพญานาคอยู่นะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5ตกลงเห็นแม่น้ำยังที่มันมีสะพานข้ามแม่น้ำอ่ะ เขาเรียกสะพานไทยลาวอ่ะ
เห็นแล้วจ้ะ
โอเคแล้วเห็นสะพานไหมสะพานไทยลาวเห็นไหม
เห็นจ้ะ
หนูลองหนูไปอยู่กลางแม่น้ำเลยไปลอยอยู่กลางแม่น้ำเลยแล้วหนูก็ลองเหาะไปเรื่อยๆแล้วหนูลองมองดูดิว่าตกลงมีพญานาค ว่ายน้ำอยู่ไหม
มี
หนูเห็นอะไรล่ะหนูเล่ามาดิ
เห็น พญานาค
พญานาคตัวสีอะไร
สีดำ
อ๋อสีดำเหรอหนูเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียว
หนูบอกให้เขาขึ้นมาเลยขอให้เขาขึ้นมาดูซิว่าเขาแปลงเป็นคนได้ไหม ตกลงเขาแปลงได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อแน่เขาแปลงเป็นคนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
และพญานาคที่หนูเห็นนี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
เอาเทียบกับช้างอันไหนใหญ่กว่ากัน
ช้าง
อ๋อช้างใหญ่กว่านี่ยังไม่ใหญ่ใช่ปะ งั้นหนูบินปะหนูเอาบุญให้มันปะหนูเอาบุญให้พญานาคนะแล้วหนูบินต่อไปไปดูพญานาคดูที่ว่ามีตัวใหญ่ไหมไปดูต่อไป หนูไปต่อยัง
ใช่แล้ว
แล้วเจอยังลองดูดิอ่ะ
เจอแล้ว
เนี่ยเจอพญานาคสีอะไร
สีดำลายขาว
อ๋อสีดำลายขาวตัวนี้ตัวใหญ่ไหม
พอปานกลาง
งั้นเอาบุญให้เขาไปแล้วไปดูต่อ อยากลุงอยากจะรู้สีอื่นไป เจอยัง
เจอแล้ว
เจอสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวตัวนี้ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กเหรอเอาแล้วบอกให้เขาแปลงเป็นคนได้ไหม
ได้
เอาเขาแปลงเป็นหนูเห็นกี่คนไอเห็นพญานาคกี่คนกี่นั่นแหละกี่ หนูเห็นพญานาคกี่คน
สอง
แล้วเป็นสีเขียวทั้งสองตัวสองคนเลยเหรอ
จ้ะ
แล้วเขาแปลงเป็นคนเขาแปลงเป็นตกลงเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาเป็น ผู้หญิงกับผู้ชาย
อันนี้เรียกเข้ามาคุย ใช่ป่ะ เขาคุยกับหนูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เขาขึ้นมาผิวน้ำแล้วใช่ไหม แล้วเวลาหนูเห็นหน้าเขายังเวลาเขาแปลงเป็นผู้ชายหน้าตาดีไหมผู้หญิงหน้าตาดีไหม
หน้าตาดี
หน้าตาดี ก็บอกว่าเดี๋ยวตอนหนูเพิ่งฝึกวิชาอยู่ตอนหนูก็บอกเขาหนูเพิ่งฝึกวิชาเดี๋ยววันหลังหนูจะไปเที่ยววังพญานาคเลยหนูถามที่ว่า ข้างใต้แม่น้ำนี่มีวังพญานาคไหม
ไม่มี
อ้าวแล้วเขาพวกเขาอยู่ตรงไหนถามเขาดิ พวกเขาอยู่กันตรงไหน ตกลงไงเขาอยู่กันเขาอยู่ในแม่น้ำนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่อยู่ในแม่น้ำ
โอเคบอกหนูแนะนำตัวนะหนูชื่อปีใหม่นะเดี๋ยวเขาก็ไปล่ำลือกันในวังพญานาคเองแหละว่ามีเด็กคนหนึ่งถอดจิตมีวิชาถอดจิตแล้วอ่ะหนูเอาบุญให้พี่พญานาคสองคนเอาไปเอาบุญไป โอเค ตกลง หนูเอาบุญให้เขายัง
เอาบุญให้แล้วจ้ะ
ตกลงนี่ไอ้ที่หนูพูดมานี่ตกลงหนูพูดจริงหรือหนูพูดโกหก
พูดจริง
หนูเห็นจริงไหม
เห็นจริง
โอเคเอางั้นอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวหนูกลับมาบ้านนะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5หนูกลับมาดูบ้านของหนูแล้วก็ดูบ้านของพี่นะว่าหนูเห็นอะไรบ้างนะ1 2 3 4 หนูกลับมายัง
กลับมาแล้ว
แล้วหนูเห็นตัวเองนั่งสมาธิไหม
เห็น
แล้วหนูเห็นพี่ตุ๊กไหม
เห็น
หนูขอเอาบุญให้พี่ตุ๊กนะขอให้พี่ตุ๊กเขา เศรษฐกิจดีให้เขาค้าขายดีให้เงินทองไหลมาเทมาให้สุขภาพแข็งแรง ได้ป่ะ หนูขอผู้เจ้านะเอาบุญให้พี่ตุ๊กให้พี่ตุ๊กสุขภาพแข็งแรงให้เศรษฐกิจดีเงินทองมาให้ แล้วเห็นเจ้าที่บ้านพี่ตุ๊กก็เอาบุญให้พวก เจ้าที่กับเทวดาบ้านพี่ตุ๊กด้วยเอาบุญให้ลูกๆแกด้วย
เห็นจุดที่
ปีใหม่เห็นพวกเจ้าที่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็เอาบุญให้เลยนะแต่เอาบุญให้พี่ตุ๊กแล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
แล้วคราวนี้จะแวะไปดูบ้านตัวเองไหมว่าบ้านตัวเองมีใครอยู่ไหม
อยู่
มีใครอยู่
มียายสองคน
อ๋อเนี่ยแล้วยายทำอะไรอยู่
ยาย
โอเค ไป ยายทำอะไรอยู่เห็นไหมเห็นยายทำอะไรอยู่ไหม หนูเข้าไปกอดไปเข้าไปกอดเลยไป แล้วตกลงมีพ่ออยู่ไหม
มี
โอเคพ่อทำอะไรอยู่ โอเค โอเคหนู เอาบุญให้พ่อหนูเอาบุญให้ยายนะ ตกลงหนูเห็นพ่อใช่ไหม
เห็นจ้ะ
เมื่อกี้หนูได้ยินไอ้หมาเห่าไหมแป๊บเดียว แป๊บเดียวหนู ตะกี้หนูเห็นหนูลองไปแกล้งมันดิไอ้หมาเนี่ยตกลงมันเห็นหนูไหมหนูลองไปกระโดด
ได้ยินจ้ะ
ขี่หลังมันไปโดดเตะมันเลย มันชอบเห่าอ่ะ หนูเห็นหมาไอ้หมาตัวเห่าไหม
เห็น
มันเห่ามันเห่ามันเห่ามันต้องการจะพูดว่าไงอ่ะทำไมมันต้องมันเห่าแบบนี้มันพูดว่าไงหนูได้ยินหนูรู้ความคิดมันไหม
กูจะกัดมือให้ได้
เนี่ยเอามันเป็นหมาเกเรเหรอ
เป็นหมาเกเรกูก็จะกัดมือให้ได้
เอาเนี่ยไอ้นี่หนูรู้ความคิดมันเลยเหรอหนูรู้ภาษาหมาเลยเหรอ
รู้ภาษาหมา
โอเคถ้านั่งสมาธินี่หนูจะรู้ภาษามันเลยใช่ปะ โอเค โอเคหนูเอาบุญให้ลุงที่สอนสมาธิด้วยนะหนูกราบพุทธเจ้าว่าขอบุญให้ลุงที่เขาสอนสมาธิด้วยนะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5หนูค่อยๆลืมตาขึ้นนะ1 2 3 4 5ฮะ
ไปจริงเปล่า
เอ๊ะ
เป็นไงบ้าง
หันมามองดิ
บอกลุงดิบอกลุงดิ บอก
รู้สึกยังไง
รู้สึกไงบ้างเขาถามต้องบอกเขา
รู้สึก
ตกลงเชื่อยังที่ลุงบอกว่าจะไปเที่ยวอ่ะตกลงเชื่อลุงยัง
ไปจริงเปล่าบอกเปล่า
ไม่จริง
เนี่ยสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
นะแล้วเชื่อตัวเองยังเนี่ยหรืองงๆอยู่
เห็นจริงเปล่าไม่เห็นหมีจริงเปล่าเนี่ย
จริง
เหรอแล้วเชื่อยังว่าลุงก็ทำได้อะ เชื่อเปล่า
เอาต่อไปหนูไอ้ข้อหนึ่งหนูไปนั่งเองหนูไปนั่งดูพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะหนูอย่าไปเที่ยวไหนนะเข้าใจใช่ไหมหนูรับปากก่อน ว่าถ้าหนูไปนั่งสมาธิหนูก็ดูพุทธเจ้าอย่างเดียวอย่าไปเที่ยวไหนแล้วถ้าเกิดหนูอยากไปเที่ยวไหนหนูก็มานั่งกับลุงเดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวได้ไหม
นั่งกับป้า
นะอย่าลืมนะช่วงนี้หนูไปนั่งดูพระพุทธเจ้าให้องค์ใหญ่ๆไว้แล้วหนูก็อธิษฐานขอนู่นขอนี่ได้นะเข้าใจใช่ไหม ขอนู่นขอนี้ได้แต่อย่าไปเที่ยวไหนแล้วก็ถ้าหนูวันหนึ่งหนูอยากไปเที่ยวไหนหนูก็มาบอกป้าเขาเดี๋ยวป้าเขาจะให้ลุงสอนให้หนูไปเที่ยวเองเข้าใจใช่ไหม
ใจไหม
ใจค่ะ
ยืนยันก่อนที่ว่าตะกี้ได้ประสบการณ์เยอะไหมได้ความรู้เยอะไหม
เยอะจ้ะ
เนี่ยแล้วเห็นจริงไหมเนี่ย
เห็นจริงๆ
แล้วตกลงหนูมีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ย
ความสุข
สุขมากไหม
มาก
เนี่ยแล้วแบบเรื่องแล้วสมาธิแบบนี้น่านั่งไหม
น่านั่ง
อยากนั่งบ่อยๆ
อยากนั่งบ่อยๆมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวมาร่วมไลฟ์กับลุงนะวันไหนที่หนูมาร่วมไลฟ์กับลุงเดี๋ยวลุงนั่นแหละลุงก็จะสอนให้หนูเก่งนะ ลุงไลฟ์สดทุกวันเดี๋ยวว่างๆถ้าป้าเขาถ้ามีหนูมานั่งเดี๋ยวป้าเขาอาจจะเชื่อมไลฟ์มาแล้วจะมีคนมาดูเราประมาณ100 คนนะเขาก็จะดูเรา เราจะได้สอนเราจะได้ไปเที่ยวที่ต่างๆนะ ขอบคุณลุงยัง
ขอบคุณค่ะ
สาธุ